สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ดูบอลฟรี betsand ครับ ที่ดูบอลสดทุกคู่ทุกลีกฟรีครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดผลบอลและโปรแกรมคู่บอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ในศึกแรก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธสามประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สอง วูแฮมตันแพ้ให้กับไบรตันครับหนึ่งประตูต่อสี่ คู่ที่สามครับฟูแล่ม แพ้ให้กับเบรนฟอร์ดศูนย์ประตูต่อสามคู่ที่สี่ครับสเปอร์ชนะแมนยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์และคู่ที่ห้า man city ชนะนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อศูนย์ ศึกต่อมาเป็นของลีกลาลิกาสเปนคู่แรกครับเรอัลโซเซียดาดเสมอกับเซลตาบิโก้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองอัลเมเรียแพ้ให้กับเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อสาม คู่สุดท้ายโอซาซูน่าแพ้ให้กับแอตเลติก บิลเบาศูนย์ประตูต่อสอง ศึกสุดท้ายครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เอ อี เค เอเธนครับเสมอกับดินาโมซาเกร็บสองประตูต่อสอง หากใครสนใจการวิเคราะห์บอลแบบคู่ต่อคู่สามารถกดตัวไฮด้านบนมุมขวาเพื่อรับชมได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ในศึกแรกครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่แรกครับแอสตันวิลล่าพบกับเอเวอร์ตันคู่ที่สองเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับเชลซีศึกต่อมาครับบุนเดสลีกาเยอรมันคู่แรกยูเนียนเบอร์ลินพบกับไมนอร์ศูนย์ห้าคู่ที่สองครับไอซักแฟรงก์เฟิร์ตพบกับดามดตัดครับศึกสุดท้ายครับลาลีกาสเปนครับคู่แรกครับคิโรนาพบกับเกตาเฟ่คู่ที่สองครับบาร์เซโลนาพบกับคาดิสครับและคู่สุดท้ายครับเรอัลเบติสครับพบกับแอตมาดริด ใครเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากจะดูบอลสดนะครับสามารถติดตามหน้าเพจได้ที่ BETSAND นะครับเราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับใครอยากดูเต็มๆได้ที่เว็บ BETSAND ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 เบทแซน นะครับหรือว่าแอดไลน์ไปที่ แอท บี อี ที เอส เอ เอ็น ดี เบทแซน นะครับ